สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC hirun ทุกท่านสวัสดีครับโอ้โหนี่ได้ป้ายมาใหม่นะนี่ นะครับป้ายนะครับตลาดนัดออนไลน์ BY Hirun Amuler นะครับ ก็มาเอาป้ายมาจดทะเบียนลิขสิทธิ์นะครับการค้าออนไลน์นะครับต้องบอกเพื่อนๆนะครับท่านใดที่การค้าออนไลน์ไม่ได้จะ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่นะท่านต้องมีนะท่านต้องไปจดทะเบียนนะครับ ท่านต้องไปจดทะเบียนนะตลาดนัดออนไลน์นะครับวันนี้เอาไม่ยาวนะครับเอาไม่ยาววันนี้เอาแค่นี้นะครับเป็นเรื่องของพระเนื้อผงใบลานเนื้อ บล็อก อะไรบล็อกไม้เผาอะไรพวกนี้นะครับบล็อกไม้เผาเนี่ยเนื้อมันจะดำกว่าผงใบลานเนื้อผงใบลานจะออกสีเทานะครับ ต้องขออภัยนะครับวันนี้เสียงแหบๆไปงานบวชมาเสียงเลยตะเบงตะโกนมากไปหน่อยนะครับเสียงเลยไม่ค่อยมี ก็วันนี้ก็ถือว่าง่ายๆคุยไม่เยอะนะครับวันนี้เอาง่ายๆเอาง่ายๆสัก10-20 นาทีนะครับ ชุดนี้นะนะครับต้องบอกว่าเป็นเนื้อดำนะครับชุดนี้ก่อนนะครับชุดนี้ก่อนนะครับชุดนี้เลยนะครับชุดล่างนี้นะชุดล่างนี้นะครับ2 4 5 6 7 8 9 10เหมาเลย 10,000 บาท เหมาเลย 10,000 บาทนะครับถ้าโอเคโทรมาเลยครับ064769924หรือ ID ครับจีจ้าน้อยนะ มาก่อนได้ก่อนครับ แต่ถ้าเอาไปทีละองค์ ก็ว่ากันไปนะครับองค์ละพันองค์ละ1,500แต่2องค์นี้ก็มีราคาครับอันนี้เป็นพิมพ์ เขาเรียกว่าพิมพ์จักรพรรดินะพิมพ์ใหญ่จักรพรรดิมหาจักรพรรดิอะไรนะครับเนี่ย มีสังกตินูนสูงนะครับมีความแห้งเก่านะเคยออกงานประกวดนะครับพิมพ์นี้ ผมก็ขึ้นคอเลี่ยมอยู่องค์หนึ่งไม่รู้หายไปไหนครับพอดีมาเจอองค์ยังอยู่อ่ะก็มีองค์นี้ครับก็แบ่งกันไปครับเนื้อหามวลสารชัดเจนนะ ถ้าเอาเดี่ยวครับ 3,000 ถ้าเอาเดี่ยว 3,000 นะพิมพ์นี้นะอันนี้เหมือนกันครับถ้าเอาเดี่ยว 3,000 พิมพ์กากไม่ขีดครับพิมพ์ใหญ่กากไม่ขีดเนื้อหามวลสารชัดเจนนะ เดี๋ยวไม่ดูนี่ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องเนื้อหามวลสารนะครับพระผมก็เก็บมานานแล้วนะครับ พระแท้แน่นอนนะครับ บางคนก็ว่ายุคสายวังพระอนุรักษ์แต่คำว่าอนุรักษ์เนี่ยผมไม่อยากให้ใช้นะ ไม่ว่าจะออกที่ไหนก็คืออนุรักษ์หมดนะครับจะเล่นหาก็ต้องอนุรักษ์แต่ถ้าไม่อนุรักษ์ก็คือของที่ไม่มีคุณค่านั่นเองไม่ต้องอนุรักษ์นะครับ เนี่ย กากไม่ขีดครับสององค์นี้องค์ละ 3,000 บาทสององค์นี้ครับองค์ละ 3,000 บาทเอาหมดนี่นะครับจัดไป นะ 10,000 บาทจบเลย10 องค์นะครับ อันนี้ไกเซอร์อันนี้ไกเซอร์นะอันนี้ไกเซอร์นะครับนี่ไกเซอร์สวยงาม นะครับ ไกเซอร์ นะชัดเจนนะครับ หรือว่าจะซุ้มกอมวลสารต่างๆองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่ครับนี่มีฝังพลอยด้วยนะครับเป็นธรรมชาติ มีฝังพลอยด้วยนะมีฝังพลอยเห็นไหมครับ นี่ชัดเจนนะตรวจค่ามาผมให้เพื่อนอยู่ร้านพลอยนะทำพลอยบอกพลอยแท้ครับแค่พลอยแท้ก็มีราคาแล้วนะครับ มันมีอีกองค์นะ องค์นี้ก็หายากพอสมควร นี่เป็นเม็ดเลยนะ ผมก็ไม่รู้นะผมก็เรียกพลอยไปหมดแล้วครับเนี่ย ฝังไว้2 เม็ดนะครับ แล้วมีผงตะไบทองด้วยครับผงตะไบทองนะมวลสารต่างๆนะผลที่แห้งยุบย่นยับเป็นเรื่องของธรรมชาติของพระสมเด็จนะครับ นี่ สวยงามนะสวยงามนะนี่ เนื้อดำ มันเงาฉ่ำ ฝังพลอยด้วยครับนี่ ถ้าเอาองค์เดียวนะครับเอาเหมาเลยองค์ละพันนะครับถ้าองค์เดียวก็อาจจะดีขึ้นไปนะครับ อาจจะ 1,200 1,300 1,400 1,500 แต่2องค์นี้นะครับ องค์ละ 3,000 บาท <laughs> องค์ละ 3,000 บาทเลยนะองค์นี้องค์ละ 3,000 บาทก็ต้องบอกว่าพิมพ์ที่หายากนะครับพิมพ์ที่หายาก จัดไปนะครับ สนใจก็กิ้งกลางมา 0647169924 นะครับ หรือรายดีจีจ้าน้อยชุดนี้นะ1 บาทนะครับถ้าท่านเอา10 องค์ก็เฉลี่ยองค์ละหมื่นแต่ถ้าท่านเอาองค์เดียว องค์นี้ก็ผมตีองค์ละ 3,000 นะครับจริงๆในเรื่องของราคาพระเนี่ยมันไม่มีราคากลางนะครับขึ้นอยู่ความ การตกลงนะครับของเจ้าของพระกับคนซื้อนะครับ 3,000 นี่ผมมองว่า มูลค่ากับพุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยหรือสมเด็จพุทธจารย์โตปลุกเสกแล้วเนี่ย ผมว่า ไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับดีกว่าท่านไปเช่าพระใหม่ๆนะครับหรือว่า พระอะไรก็แล้วแต่ท่านนะ เนาะอันเนี้ยมันแท้แน่นอนนะครับอ่ะจัดไปครับ10 องค์นี้ 10,000 บาทเหมาไปเลยเหมาไปเลย 0647169924 นะครับหรือรายดีจีจ้าน้อยนะอยู่หน้าปกนะครับถ้าเอาองค์เดียวนะ อันนี้องค์ละ 3,000 ถ้าชุดพวกนี้นะครับเนื้อดำผมเอาองค์ละ 1,200 ผมเอาองค์ละ 1,200 ถ้าเอาเดียวนะผมเอาองค์ละ 1,200 นะครับชุดนี้นะองค์ละ 1,200 อันนี้องค์ละ 3,000 นะครับเหมาหมดผมให้ 10,000 จบเลยพูดง่ายๆสไตล์hirun Amulet นะครับ 0647169924 ครับอย่ารอช้าครับตลาดนัดออนไลน์ by hirun Amulet นะครับ วันนี้ถือว่าผมมาเปิดตลาดอีกช่องหนึ่งนะแบ่งปันบูชาพระเครื่องไปนะครับผมก็บริจาค พระหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับย้อนยุคก็คือหลวงพ่อน้อยปลุกเสกนะครับหลวงพ่อน้อยสร้างปลุกเสกนะอันนี้บริจาคให้ FC นะครับไป ร่วมสร้างโบสถ์นะครับ50 องค์ ถ้าไม่พอเดี๋ยวมีให้อีกนะครับ ไม่ว่าจะพระสมเด็จสายวงสายวังอะไรครับ ก็ร่วมทำบุญกันไปนะครับ ถือว่าทุกท่าน ที่ร่วมเช่าหาบูชาผ้าผมไปเนี่ยก็ถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับ เราไม่ได้เน้นพาณิชย์นะ เราเน้นความรู้นะครับ แล้วก็แบ่งปันบูชาไป เอาครับ ก็มา ชุดนี้ต้องบอกว่าเนื้อแดงนี่หายากกว่าเนื้อดำนะครับ ผมให้ดูยังไงดีเอ่ยนะครับ เป็นชุดเบญจภาคีนะครับเขาขายอยู่ชุดละ 2-3 หมื่นนะครับ ชุดละนะครับ นี่ก็คือเบญจภาคีเลยครับหนึ่งก็คือพระสมเด็จนะครับ นี่พิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ ชัดเจน เกศทะลุซุ้มท่านดูเนื้อหาก่อนได้ ผมทำคลิปไปแล้วนะเนี่ยไปย้อนดูคลิปได้ท่านดูเนื้อหาโหดเหี่ยวแห้งยุบย่นยับครับ นะมันไม่ได้เรียบตึงมนอะไรเหมือนสมัยเขาเรียกว่าพระใหม่ มันมีความเก่าเนาะแห้งโหดเหี่ยวนี่นะครับ ซุ้มม้วนไปแล้วซุ้มม้วนนะครับซุ้มม้วน มีความเก่าครับ เราต้องแยกแยะนะครับพระเก๊พระใหม่นะครับ ผมเคยทำคลิปนะครับที่ฝังลวดไว้ข้างในนะครับ เนื้อดำเขาฝังลวดเลยนะ ใส่หลอดนมเล็กๆอ่ะหลอดยาคูพวกนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ใส่ลวดเข้าไปคิง นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ ขายไม่แพงขายไม่แพงนะครับ โอ้โหดูเนื้อนี่ฉ่ำมันเลยครับ อันนี้เป็นนางพญานะครับ นางพญามีกิ่งนะครับ มีกิ่งหลังอุ้มนะครับ หลังอุ้ม พระนี้เป็นพระยุคต้นๆเลยนะพระยุคต้นเลยนะ มีเซียนพระลังใหญ่นะครับ สายนี้เขาเก็บไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับ เขาบอกเก็บตั้งแต่ พ่อค้าพระสมัยนี้ยังเป็นวุ้นอยู่อะ <laughs> แล้วเขาไม่เคยเห็นก็ตีเก๊ไงนะครับแต่วันนี้ผมก็พอมีนะครับ ผมก็เก็บไว้นะครับ วันนี้ผมแบ่งปัน อันนี้เป็น ผงสุพรรณเห็นนะ สวยงาม ฉ่ำนะครับ คือเราดูเนื้อหาเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ เราแยกเนื้อหาเก่ากับใหม่ เก่าก็ใหม่ มันขายขึ้นเลยนะ เนี่ยท่านดูนะครับ เกิดการหดเหี่ยวยุบย่นยับครับ พระใหม่เนื้อไม่ได้เรียบตึงอย่างนี้นะ อ๋อโทษทีพระใหม่เนื้อจะเรียบตึง พระเก่าเห็นไหมครับหดเหี่ยวแห้งยุบย่นยับรอยขุยรอยต่างๆครับเนี่ยคือพระเก่าๆ เพราะว่าเป็นเนื้อดินเผาครับ เนื้อดินเผา รอยนิ้วมือสากๆไปแล้วนะครับ เรียบๆไม่ใช่สากๆเลยโอ้ยผมไม่ได้พูดกลับกันไปทั่วเลย เรียบๆแล้วรอยนิ้วมือจะเรียบๆนะครับรอยนิ้วมือจะเรียบๆเนี่ย นี่นางพญานะเขาขายกันเป็นหมื่นนะหลายหมื่นหลายหมื่น อ๋อนี่นางพญาอันนี้ผงสุพรรณดูเนี่ยผมเพี้ยนไปเลย นี่ครับ ชุดนี้ถือว่าสวยนะชุดนี้ถือว่าสวยครับ อันนี้อะไรนี่ซุ้มกอครับเห็นนะ เป็นพระ จะชุดสายวังก็ชุดสายวังนะครับเพราะว่าประวัติมันมีชัดเจนนะครับอันนี้ก็นี่ซุ้มกอ นะครับ เนี่ยหดเหี่ยวแห้ง ความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระครับ แต่พระใหม่จะเรียบตึงนะครับ มีการหดเหี่ยว นะก็ขายกันหลายหมื่นอยู่อ่ะ ชุดนี้เอา 5,000 บาท นะครับ ชุดนี้เอา 5,000 บาทนะครับชุดเบญจภาคีนะครับ กิ่งกลางเลยนะเท่ากับองค์ละพันนะกริงกลางเลยครับผมมี2เนื้อก็คือเนื้อดำกับเนื้อ แดงครับดินเผาโอ้โหเนื้อดำ เนื้อดำในนี้เนื้อดำนะครับเนื้อดำ ดูการหดเหี่ยวแห้ง ยุบยับครับของเนื้อ องค์พระนี่นะครับ ผมใช้อยู่ชุดหนึ่งนะครับผมก็จัดชุดเบญจภาคีผมก็ใช้อยู่ชุดหนึ่งนะครับ เก่าได้ใจดี นะถ้าไปลองดูพระใหม่ก็ไปเทียบพระใหม่ที่เราเห็นอยู่นะครับไม่ยาก ดูความแห้งหดเหี่ยวครับผิวมะกรูดเลยนะครับ ผิวมะกรูดเลยนะนี่ ครับ ชัดเจนมาก คือพระใหม่ผิวมันไม่ใช่แบบนี้นะครับท่านลองไปเทียบดูนะครับก็อย่างที่ผมบอกแล้วเวลาศึกษาพระเครื่องนะครับพระ เก่ากับใหม่ท่านศึกษาผิวนะครับจะดึงหน้าให้ตึงเหมือนเด็กเนี่ยยังไงผิวมือหนังแขน หรือนิ้วมือก็เหี่ยวเหมือนเดิมนะครับคนแก่คือคนแก่มันยังค่ำครับจะปลอมให้เป็นเด็กวัยรุ่นเป็นไปไม่ได้นะ เนี่ย นะครับ จะปลอมให้เป็นวัยรุ่นเป็นไปไม่ได้นะครับท่านก็พิจารณาเอานะครับ มีกิ่งนะครับต้องมีกิ่งหายากนะนี่พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับมีกิ่งลายนิ้วมือเนี่ยมีกิ่งนะครับ ชัดเจน มี2ชุดครับนี่มี2ชุดนะวันนี้นะครับ <coughs> เขาขายกันเป็นหมื่นนะครับผมจบที่ 5,000 บาทนะครับจบที่ 5,000 บาทนะครับชุดเบญจภาคีนะครับมีกิ่งหลังเต่านะชุดเบญจภาคีหลังเต่านะครับ ชุดเบญจภาคีหลังเต่านะครับมีกิ่งด้วยนะครับ มีแค่นี้นะครับ ผม จริงๆผมก็ให้เพื่อนบูชาไปตั้งแต่สมัยผมได้แรกๆนะก็ชุดละ 5,000 บาทนะเพื่อนผมก็บูชาไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็เหลือแค่นี้นะ จัดไปจัดไปจัดไปนะครับถ้าชอบก็กิ้งก้างมาครับ 0647169924 นะครับหรือไลน์ดีจีจ้าน้อยนะครับกับตลาดนัด ออนไลน์นะครับ BY Hirun Amulet นะครับ วันนี้ทำป้ายมาใหม่เลยนะครับ นี่แล้วองค์นี้ก็อย่าลืมนะครับองค์นี้ชุดนี้นะ ท่านผู้โชคดีนะ บุญอยู่ที่ท่านครับบุญอยู่ที่ท่านกำลังก็อยู่ที่ท่านนะครับ ชุดนี้ทั้งหมด 10,000 บาทตรงนี้10,000 บาทนะครับเท่ากับองค์ละพันแต่ถ้าท่านองค์เดียวผมคิดองค์ละ 1,200 นะครับเนื้อผงไม่ได้ผมคิดองค์ละ 1,200 นะครับเฉพาะองค์2องค์นี้นะครับ ถ้าท่านเอาแค่นี้ผมเอาองค์ละ 3,000 นะครับนี่พิมพ์จักรพรรดิ นะกับกากไม่ขีดนะครับผมเอาองค์ละ 3,000 จุดนี้ผมเอาองค์ละ 3,000 อันนี้องค์ละ 1,200 แต่ถ้าเอารวม 10,000 บาทจบเลยโอเคไหมครับ10 องค์ นี่ก็ชุดละ 5,000 ง่ายๆครับสไตล์ hirun Amulet นะครับแบ่งกันไปครับตลาดนัดออนไลน์ by hirun Amulet ครับเดี๋ยวชมกันคลิปหน้าต่อไปนะครับอย่าลืมนะรีบๆนะครับสวัสดีครับค่ำคืนนี้